สหกรณ์การเกษตรหนองกุงศรี จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 111 หมู่ 12 ตำบลหนองกุงศรี อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2523 ปัจจุบันมีสมาชิก 4,915 คน มีทุนเรือนหุ้น 41,963,080 บาท มีทุนดำเนินงาน 230,553,216 บาท คณะกรรมการดำเนินการ 11 คน ฝ่ายจัดการ 11 คน สหกรณ์การเกษตรหนองกุงศรี จำกัด มีการบริหารจัดการโดยทุกฝ่าย มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบร่วมกัน สมาชิกเป็นผู้ใช้อำนาจสูงสุดในที่ประชุมใหญ่ คณะกรรมการกำหนดนโยบายของสหกรณ์ตามอำนาจหน้าที่ ผู้จัดการทำหน้าที่บริหารนโยบาย ภายใต้การอำนวยการของคณะกรรมการ คณะกรรมการฝ่ายจัดการได้นำวิธีการสหกรณ์มาดำเนินกิจการของสหกรณ์ โดยเข้าใจถึงอุดมการณ์หลักการและวิธีการสหกรณ์ มุ่งปลูกฝังให้มีจิตสำนึกของการช่วยเหลือตนเอง และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มองเห็นผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นหลัก สมาชิกสหกรณ์จึงมีความรักความศรัทธาต่อสหกรณ์ ทำให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานของสหกรณ์จำนวนมาก ส่งผลให้การดำเนินงานของสหกรณ์ประสบความสำเร็จ
ได้รับผลประโยชน์จากสหกรณ์นะครับ ก็คือเงินปันผล เงินเฉลี่ยคืนตรงนี้นะครับ แล้วจะได้ประโยชน์หลายอย่างคือ ส่วนที่ทางรัฐบาลสนับสนุนตามโครงการต่างๆ ที่ช่วยเหลือผ่านสำนักงานสหกรณ์จังหวัดกาฬสินธุ์กรมส่งเสริมสหกรณ์ ทั้งทางด้านเงินทุนหมุนเวียน โครงการลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์ โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร รวมถึงการสนับสนุนเงินทุนอุปกรณ์การตลาดเพื่อเพิ่มศักยภาพการรวบรวมและการแปรรูปจากโครงการไทยนิยมยั่งยืน และโครงการปรับโครงสร้าง การรวบรวมแปรรูปของสถาบันเกษตรกร รองรับผลการผลิตทางการเกษตร ซึ่งประโยชน์ตรงนั้นจะส่งผลต่อรายได้และคุณภาพชีวิตของสมาชิกโดยตรงนะครับ
สหกรณ์แห่งนี้มีการดำเนินธุรกิจแบบครบวงจรและต่อเนื่อง เพื่อสร้างความศรัทธาและความมั่นใจให้แก่สมาชิกผู้ใช้บริการ มีการสร้างเครือข่ายระหว่างสหกรณ์กับกลุ่มสมาชิก เพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิก นอกจากนี้ สหกรณ์ยังมีอุปกรณ์การตลาดที่สามารถเพิ่มศักยภาพในการดำเนินธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นโกดัง ฉาง รถบรรทุก พ่วง รถตักล้อยาง รถบรรทุก6ล้อ รถแทรกเตอร์ดัดแปลงเป็นรถตัก ลานตาก และเครื่องชั่ง ธุรกิจของสหกรณ์ประกอบไปด้วย ธุรกิจสินเชื่อ สหกรณ์ให้บริการเงินกู้แก่สมาชิก ช่วยนำไปลงทุนด้านการเกษตร ตามวัตถุประสงค์ ตามหลักเกณฑ์ และภายใต้ระเบียบว่าด้วยการให้เงินกู้แก่สมาชิก ประกอบด้วยเงินกู้ระยะสั้น และเงินกู้ระยะปานกลาง ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย สหกรณ์จัดหาสินค้ามาจำหน่ายตามความต้องการของสมาชิก ได้แก่ปัจจัยการผลิตทางการเกษตร เช่น ปุ๋ยเคมี เคมีการเกษตร และเมล็ดพันธุ์ ธุรกิจรับฝากเงิน สหกรณ์รับฝากเงินจากสมาชิกเพื่อส่งเสริมการออม และเพิ่มทุนภายใน ประกอบด้วยเงินฝากออมทรัพย์ เงินรับฝากออมทรัพย์สัจจะ ธุรกิจรวบรวมผลผลิต สหกรณ์รวบรวมมันสำปะหลังจากสมาชิกเพื่อจัดการขายและรับซื้อจากสมาชิก ด้วยราคาที่เป็นธรรม ตาชั่งที่เที่ยงตรง ป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบจากพ่อค้าคนกลาง ธุรกิจแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร สหกรณ์ดำเนินการแปรรูปมันสำปะหลัง เพื่อให้เป็นการเพิ่มมูลค่าและสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้กับสหกรณ์และสมาชิก ในปีนี้สหกรณ์จะเพิ่มธุรกิจอีกหนึ่งธุรกิจคือ ธุรกิจการให้บริการเครื่องจักรทางการเกษตร เพื่อลดต้นทุนให้กับสมาชิก
ในเรื่องของการบริหารงานของฝ่ายจัดการคือ เราก็ได้นำหลักการสหกรณ์มาใช้กับงาน รวมถึงเน้นการให้บริการแก่สมาชิกอย่างรวดเร็ว และเท่าเทียมกัน มีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในงานสหกรณ์ในการอำนวยความสะดวก มีโปรแกรมระบบบัญชีที่ได้มาตรฐาน จึงมีความรวดเร็วในการปิดบัญชี ถือว่าเป็นจุดเด่นของสหกรณ์เพื่อให้สมาชิกได้ทราบผลการดำเนินงานของสหกรณ์ นอกจากนี้เรายังได้รับทราบปัญหาของสมาชิกในเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ตลอดจนให้การศึกษาอบรมแก่สมาชิก หลักการอุดมการณ์วิธีการสหกรณ์ การประกอบอาชีพ สหกรณ์ได้มีการจัดประชุมกลุ่มอย่างน้อยปีละ2 ครั้ง สมาชิกต้องเข้าประชุมกลุ่มไม่น้อยกว่า85%และมีกิจกรรมส่งเสริมการออม
สหกรณ์การเกษตรหนองกุงศรีจำกัด ได้เล็งเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมของสมาชิก โดยจัดโครงการประกวดกลุ่มดีเด่น มีเกณฑ์การตัดสินมาจากสถิติของการร่วมประชุมกลุ่ม หลังการส่งชำระหนี้ให้เป็นไปตามกำหนด การร่วมทำธุรกิจกับสหกรณ์อยู่เป็นประจำ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สมาชิกมีวินัยทางการเงินที่ดี การส่งชำระหนี้ถูกต้อง และเป็นไปตามระยะเวลา การมีส่วนร่วมในกิจกรรมกับสหกรณ์มากขึ้น และยังใส่ใจความเป็นอยู่ของสมาชิก โดยได้จัดสรรสวัสดิการ ได้แก่ ให้ความช่วยเหลือแก่สมาชิกที่ได้รับอันตรายที่เกิดจากภัยธรรมชาติ เฉลี่ยรายละ 2,000 บาท นอกจากนี้สหกรณ์ยังจัดสรรทุนสาธารณประโยชน์ เพื่อช่วยเหลืออาทรและมีส่วนร่วมต่อชุมชน และในปีนี้สหกรณ์การเกษตรหนองกุงศรีจำกัด ได้กำหนดแผนในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับสมาชิก เพื่อหวังผลให้สมาชิกมีรายได้เพิ่ม สามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความกินดีอยู่ดี มีสันติสุข และสหกรณ์มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคงสืบไป
ขอบคุณครับ